และนี่คือ Recap เทรดทองด้วย FVG เปิดกราฟมาที่ เอช สี่ เพื่อหา bias หน้าที่จะเล่นก่อนเทรด สังเกตว่า เอช สี่ เกิดแท่ง Order Block ซึ่งมีสัญญาณว่าราคาอาจจะย่อตัว จากนั้นผมได้หา Target ที่ราคาควรจะวิ่งไป ซึ่งในที่นี้ผมได้ สอง ราคาที่ผมเล็งไว้ หลังจากได้เป้าหมายแล้ว ผมกลับเข้าไปซูมที่ เอช หนึ่ง เพื่อรอหาจุดเข้าเทรด สิ่งที่ผมเห็นคือราคาได้สร้างสภาพคล่องทั้งฝั่ง Buy และ Sell ซึ่งเราจะรอให้ราคาเคลียร์สภาพคล่อง และเข้าเทรดใน Key Level ที่สำคัญ ซึ่ง Key Level ที่สำคัญของผมคือ FVG ในภาพเลยครับ จากนั้นเมื่อราคาวิ่งไปถึง FVG ผมได้ทำการเข้า sell และตั้ง SL เหนือ FVG และตั้ง TP ที่ Target ที่ สอง อันนี้ผมเผื่อไว้ หลังจากนั้นผมได้รอให้ราคาวิ่งไปตามแผน เพื่อดูว่าควรถือต่อหรือควรเก็บกำไรออกก่อน ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคือราคาได้ลงมาถึง Target แรกเรียบร้อย และดูมีโมเมนตัมขาลงที่ดูดีอยู่ด้วย แต่จังหวะที่ราคาลงมามีจุดหนึ่งที่ผมไม่ได้เข้านั่นก็คือ FVG ที่ต่อเนื่องมาจากราคาที่เทลงมา ซึ่งไม่เป็นไรเลยครับ เราไม่จำเป็นต้องเข้าเทรดทุกไม้ หลังจากนั้นผมได้เจอ FVG ใน Dealing Range ใหม่ ซึ่งเปิดโอกาสให้ผมเข้าเทรดเพิ่ม เหมือนเดิมครับ รอบนี้ผมรอให้ราคาย่อมา แล้วหาจังหวะเข้าเทรดที่ FVG ตั้ง SL เหนือโซนเหมือนเดิม ส่วน TP ผมตั้งไว้ที่ Target ที่ สอง ครับ และใครที่สนใจเข้ากลุ่มที่ผมสอนเทรดฟรี มีเทรดสด สามารถกดคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ ซึ่งนั่นแหละครับ ราคาได้ไหลลงมาตามคาด เรียกได้ว่าไม้นี้เป็น big win ในเดือนนี้เลยครับ